โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับอ๋อวันนี้อยู่กับพี่วุฒิครับ แล้วก็อยู่เกม Utopia Origin นะครับ วันนี้นะครับพี่วุฒิไม่ได้จะพาน้องๆเนี่ยไปจับบอสนะครับ หรือว่าไม่ได้จะพาน้องๆเนี่ยนะครับไป ล่านู่นล่านี่ทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับพี่วุฒิเนี่ยนะครับจะพาน้องๆเนี่ย นะครับ มาพูดถึงนะครับ มารับฟังประสบการณ์ตรงจากการเล่นของพี่วุฒิเองนะครับว่า ตัวพี่วุฒิเนี่ยนะครับหลังจากที่เล่น Utopia Origin ไปเนี่ยนะครับ จนทำคลิปออกมาเนี่ยถึง 10 EP แล้วนะครับเนาะ มีความรู้สึกยังไงกับตัวเกมนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ดูกันก่อนนะครับ กับสิ่งที่พี่จะพูดถึงเกมนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมโอเคป้ายนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตัวเกมกันคร่าวๆกันก่อนนะครับผมว่าตัวเกมนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนะครับพี่วุฒิเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับเนาะไว้แต่ก่อนจะพูดเนี่ยขอดูแบบ <laughs> ชุดยังสวยนะครับเป็นชุด ซานต้านะครับสีแดงสดมากเขาแล้วก็เข้าครับ เข้ากับตัวละครที่เล่นมากเพราะมันตัดกับสีผิวสีขาวของเราเนาะนะครับกับผมดำสวยมากนะครับเนาะนะครับโอเค <laughs> นอกเรื่องนิดนึงนะครับเนาะโอเคครับตัวเกม Utopia Origin เนี่ยนะครับจะเป็นเกมอะไรนะครับเนาะพี่จะพูดถึงทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเลยแล้วกันนะครับเนาะ Utopia Origin เนี่ยนะครับจะเป็นเกมแนว Open World นะครับเป็นเกมแนวSurvivor MMO แล้วกันนะครับเนาะ Action ด้วยนะครับจะมีการปรับมุมเนาะปรับมุมมองเป็น แบบมุมมองบุคคลที่3แล้วก็มุมมองแบบบุคคลที่1นะครับ เนาะการเล่นเกมนี้เนี่ยนะครับมีค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกับในส่วนของชีวิตจริงพอสมควรนะใช้คำว่าใกล้เลยนะครับคะแนนเนี่ยนะครับ ถ้า10ดาวพี่ให้ไปถึง7ดาวเลยแล้วกันนะครับ7ดาวครึ่งเลยแล้วกันนะครับมันมีความละเอียดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างการตัดต้นไม้นะครับพี่จะตัดให้ดูแล้วกันนะครับว่า โป๊ะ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  สิ่งที่มัน นะครับ สิ่งที่มันตกมาเนี่ยนะครับเห็นป่ะต้นไม้ก็ต้องมีหนอนใช่ไหมแต่ต้นแอปเปิลก็ ต้องได้ลูกนะครับแล้วก็ได้ต้นไม้นะครับแล้วก็การล้มของต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะ smooth มากนะครับไม่ได้ดูแบบเทอะทะมากนะครับแล้วก็สัตว์เนี่ยนะครับจะมีความเป็น เอกลักษณ์ของเขานะอย่างตัวแกะตัวนี้เนี่ยนะครับ <laughs> แกะบ้านใครมันมีหูหรือมีหัวเป็นดอกไม้ไหม นะครับเนี่ยนะ ตีแกะนะครับโอเคนะครับแล้วก็เวลาที่แกะตายเนี่ยนะครับก็จะ drop ทั้งขนทั้งหนังแล้วก็เนื้อนะครับเนาะซึ่ง drop มาทั้ง3อย่างเลยนะครับเนาะซึ่งการ drop เนี่ยก็จะมี เหมือนเป็นสุ่ม drop แหละนะครับก็จะมีแบบตีแล้วเนื้อมันขาดบ้างหนังขาดบ้างอะไรเงี้ยตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับเนาะวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหินดินทรายนะครับมีหมดเลยนะครับเนาะการขุดดินนะครับ ก็จะเหมือนชีวิตจริงมากนะครับก็จะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับตัว ไส้เดือน มีงูดินมีไส้เดือนนะครับเนาะเป็นไง นะครับค่อนข้างจะเหมือนจริงมากนะครับแล้วก็มีการปลูกนู่นปลูกนี่นะครับในทะเลนะครับในทะเลมีสัตว์นะครับมีฉลามมีปลาหมึกมีปลานะครับมีกุ้งมีกั้งมีโอ้โหสารพัดเยอะแยะเลยนะครับเนาะเต็มไปหมดดอกไม้ก็ใช้ทำสีนะครับเหมือนชีวิตจริงมีการจับสัตว์ขี่นะครับเป็นนกเหลืองนะครับหรือว่าการ เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเรียกสัตว์ออกมาให้ดูปึ๊บโอเคเป็นวูฟนะครับนี่เลยมีสัตว์เลี้ยงนะครับมีสัตว์ขี่มีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับในตัวเกมเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับเนาะเขาแบ่งประเภทสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็น3ประเภทเลยนะครับเนาะประเภทแรกเลยก็จะเป็นประเภท แบบขนส่งเนี่ยนะครับแบบเอาไว้ขี่นะครับเนี่ยเหมือนตัวที่พี่ขี่อยู่อย่างนกกระจอกเทศเงี้ยนะฮะก็จะแบ่งไว้ขี่นะครับเนาะก็ มีประเภทขี่นะครับมีประเภทโจมตีมีประเภทป้องกันนะครับเนาะ3ประเภทนี้เนี่ยนะครับ จะถูกแบ่งออกมาแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยนะครับเนาะก็จะทำได้แตกต่างกันไปนะครับสัตว์ขี่เกมนี้นะครับสามารถบินได้ด้วยนะครับเนาะนะครับไม่ใช่ว่ามันจะวิ่งได้อยู่แต่บนดินนะครับจะมีตัวนกบ้างมีกิฟเฟนบ้างนะครับเนาะตามแต่นะครับตัวที่เราไปจับมาหรือว่าสูตรอาหารที่เรา ไปดูมานะครับไปหาข้อมูลมาเนี่ยตามแต่สูตรที่อาหารที่เรามีเนาะนะครับแล้วก็การ ฆ่ามอนหรือว่าฆ่าสัตว์ของเกมนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกแบ่งนะครับเจอช้างนะฮะก็จะถูกแบ่งนะครับในส่วนของ การ เป็นเลเวลอะนะครับเนาะแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเลเวลที่แตกต่างกันไปนะครับการเล่นเนี่ยนะครับเลเวลเนี่ยส่งผลกับตัวเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอย่างเราอยากได้อาวุธใหม่นะครับหรือว่าอยาก craft ของอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับที่มันจะต้อง เลเวลสูงๆหน่อยนะครับหรือว่ายากๆหน่อยเนี่ยก็จะต้องมีเลเวลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนาะ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับดอกฝ้ายนะครับการเก็บดอกไม้หรือว่าดอกฝ้ายเนี่ยนะครับ cotton พวกนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวฝ้ายมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของพวกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับเมล็ดเนี่ยจะมีโอกาสสุ่ม drop นะครับอย่าง มะเขือเทศเนี่ยเห็นป่ะนี่เลยข้าวสาลีนะครับก็จะ drop ในส่วนของ ที่ปลูกข้าวมาคืออันนี้นะครับเนาะเป็น seed นะครับเนาะ ใช้ในการปลูกข้าวได้นะครับเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราสร้างนู่นสร้างนี่อย่างเดียวนะครับเราก็ยังสามารถ เอามาปลูกได้ด้วยนะครับเนาะเพื่อที่จะมีเก็บได้แบบใกล้ๆขึ้นเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับก็จะมีเต่าพวกนี้เนี่ยนะครับถูกแบ่งเป็นในส่วนของสายแท้งเนาะนะครับอันนี้ก็มาพูดถึงประสบการณ์ตรงนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เนาะประสบการณ์ตรงพี่พูดตรงๆเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยนะครับความน่าเล่นเนี่ยพี่ให้ถึง8เลยนะครับ 8.5 เลยแล้วกันนะครับเนาะอาจจะยังไม่ถึง9มากนะครับเพราะยังมีหลายอย่างที่อาจจะต้องแก้ไขอยู่นะครับเนาะ นะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอย่างในน้ำเนี่ยถ้ามันลงไปแล้วสามารถทำอะไรได้มากขึ้นเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมีเรื่องอาหารมีอุณหภูมินะครับซึ่งเป็นสิ่งที่โอเคนะครับเนาะตอบโจทย์พี่พอสมควรนะครับแต่พี่อยากให้มันมีเกี่ยวกับพวกโรคระบาดหรือว่าการไม่สบายป่วยเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็จะมียานะครับอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็การกินน้ำเนี่ยนะครับน่าจะมีการกลั่นน้ำเพิ่มขึ้นเนาะนะครับตรงนี้เนี่ยพี่ก็เลยไม่ได้ให้เป็น10เต็มนะครับเนาะก็เลยไป 8.5 ไปพอนะครับเนาะซึ่งการกินน้ำทะเลเนี่ยชีวิตจริงมันทำไม่ได้นะครับนะเพราะว่าน้ำทะเลนี่มีความเค็มมีเกลือมากนะครับแล้วก็ไม่สะอาดด้วยนะครับเนาะการจะกินน้ำดิบได้เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีกรรมวิธีในการกรองการกลั่นด้วยนะครับเนาะ นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะนี่อาจจะเป็นโลกแฟนซีนะครับดูมีสัตว์มากมายนะครับเนาะแล้วก็มาดูในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ของตัวเกมนี้บ้างนะครับเนาะตัวเกมนี้นะครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่อนข้างจะ ถ้า10ดาวนะครับพี่ก็ยังให้ถึง6ดาวเลยแล้วกันนะครับเนาะ6ดาวเลยนะครับเพราะว่าการทำบ้านเนี่ยนะครับมีความหลากหลายนะครับแต่ก็ติดตรงที่ว่าเขตจำกัดนะครับเนี่ยอย่างบ้านเขานะครับมีการ create หรือว่าตกแต่งบ้านขึ้นมาเองนะครับเนาะนะครับแล้วก็ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาแหละนะครับแต่ว่า มันติดตรงที่ว่าเนี่ยนะครับมันวางของได้น้อยนะครับเนาะสิ่งของที่จะวางได้เนี่ยนะครับ มันวางได้แค่ในส่วนของตรงนี้นะครับตรงสี่เหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ยนะครับถึง มันก็เลยเป็นการวางของที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเนาะแล้วก็เวลาที่เราไป create บ้านและตกแต่งบ้านเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรดีนะครับ เขาเรียกว่ามันเล็กนะครับทำให้การมองหรือว่าการตกแต่งเนี่ยค่อนข้างจะยากไหมนะครับโดยส่วนตัวพี่เป็นคนที่สายตาไม่ได้ดีมากนะครับก็มองว่าอาจจะเป็นปัญหาอยู่หน่อยๆนะครับเนาะแต่ก็หน่อยนึงนะฮะไม่ถึงกับยากมากนะครับเพราะว่ามันก็ยังมองเห็นอยู่เนาะ นะครับ แล้วก็ monster ในเกมนี้เนี่ยนะครับถูกแบ่งเนาะถูกแบ่งเป็นสัตว์แล้วก็ monster นะครับ monster เนี่ยก็จะแบ่งตามเลเวลไปนะครับเนาะเกมนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะ สอดคล้องกันไปหมดนะครับอย่างการตี monster เนี่ยนะครับเนี่ย monster ก็จะแบ่งเป็นเลเวล40นะครับดูตรงกลางจอได้เลยนะครับก็จะมีชื่อแล้วก็เลือดบอกอยู่นะครับเนาะอยู่ใกล้กันก็ตีโดน2ตัวนะครับอยู่ไกลกันก็ตีโดนตัวเดียวนะครับแล้วก็การเดินตีแบบพี่เนี่ยนะครับน้องๆอาจจะดูพี่วุฒิทำอะไรวะลายตาว่ะนะครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับมันจะ เป็นการโยกหลบในส่วนของตัวที่ monster โจมตีมานะครับดูบ้านหลังนี้สวยมากนะครับ ดูสวยมากๆเลยนะครับเป็นปราสาทไปเลยนะ แล้วก็โอเคเลยนะครับเนาะแล้วก็มาดูในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความปลอดภัยของตัวเกมในการเล่นแล้วกันนะครับแบบว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว Open World ใช่ไหมนะครับก็จะมีการ เล่นกับเพื่อนนะครับก็จะมีการ เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันนะกิลในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าบ้านนะครับเนาะก็จะมีการเข้ามาอยู่ด้วยกันเนาะนะครับพอมีการเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องในส่วนของการใช้ของต่างๆนะครับเนาะมีของต่างๆเนี่ยที่อันนี้เนี่ยเรา ไม่อยากให้ใช้นะครับหรือว่าเราอยากให้ใช้เนี่ยอันนี้เป็นคลังรวมนะอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็น เปิดให้ทั้งหมดใช้เลยก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าการจะใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นการ เขาเรียกว่า add ชื่อเข้ามานะครับในกล่องของต่างๆนะซึ่งพี่โอเคกับระบบแบบนี้นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะครับ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเกม Open World นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าในส่วนของเราเนี่ยเราเล่นกับเพื่อนเล่นกับน้องนะครับก็จะมีน้องๆขาประจำที่เล่นกับพี่อยู่แล้วเนาะนะครับก็ไม่มีใครเกรียนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับ เราเนี่ยนะครับเริ่มเล่นกับคนมากหน้าหลายตาขึ้นนะครับเนาะให้หลายๆคนเข้ามาเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับเพื่อขยายบ้านหรือว่ามีความสนุกในการเล่นเกมมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีมากมายหลากหลายอารมณ์เนาะแรกๆอาจจะดีหลังๆอาจจะเกรียนอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับมันก็ตอบไม่ได้นะครับเนาะแต่ว่า พอเขาเกรียนหรืออะไรเงี้ยเนี่ยนะครับมันก็มีนะครับการตั้งแบ็คลิสต์หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมีแบ็คลิสต์เนี่ยคนที่เกรียนเนี่ยก็จะโดนแบนนะครับทำให้ เข้ามาเล่นหรือว่าเข้ามาทำนู่นนี่นั่นกับเราไม่ได้เลยนะครับซึ่งเป็นการลงโทษที่ค่อนข้างโอเคนะโดยส่วนตัวพี่โอเคนะครับการลงโทษแบบนี้นะฮะ แล้วก็นะครับมีระบบกลางวันกลางคืนนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับมีระบบเวลากลางวันกลางคืนด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะดูเป็นปกติของ Open World ใช่ไหมหรือว่าเกม Survivor นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะครับระบบกลางวันกลางคืนเนี่ยมันมีผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะซึ่ง เนี่ยฮะมันเอามอนออกมาอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันค่อนข้างลำบากเนาะ แต่ว่าความสวยของดวงดาวเนี่ยพี่ให้เต็ม10เลยนะครับสวยดีนะครับชอบอยู่นะฮะ แล้วก็เนี่ยนะครับ <laughs> คือ มันมีกระจุกกระจิกให้รำคาญนะครับให้แบบ มันดีมะมันดีนะเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นซีรีส์ยาวในช่องเรานะครับแต่มันก็ยังไม่สุดนะครับก็ต้องรอดูการพัฒนาต่อไปในส่วนของตัวเกมของผู้พัฒนาเขาแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งประสบการณ์เลยๆตรงๆเลยนะครับเนาะเลยๆทุยนะประสบการณ์ตรงเลยของพี่วุฒิเลยนะครับเนาะถือว่าเกมนี้ผ่านนะครับเหมาะกับการเล่น ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเล่นแล้วไม่ถึงกับตึงเครียดมากนะครับแต่ก็มีความ เหมือนพี่อยากจะเวลเนี่ยนะครับอยากจะเวล40สักทีแล้วนะครับเวล30กว่ามานานแล้วอยากจะเวล40เวล40ให้เถอะอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการจำกัดในส่วนของ การเก็บเลเวลเนาะทำให้การเก็บเลเวลเนี่ยนะครับมีเวลาจำกัดพอสมควรนะครับ นะก็คือวันละประมาณเวลหนึ่งมั้งเห็นโอบอกนะฮะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเวลาที่ ช่วงเวลามันหมดเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเตือนในส่วนของการบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ย EXP เราจะไม่ตกแล้วนะครับจะได้แค่นี้เนี่ยมันก็มีการเตือนมาบอกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็หายนะครับก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ดูย่ำแย่อะไรมากเท่าไหร่ นะครับซึ่ง การเก็บเลเวลของเกมนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการฟาร์มหรือว่าทำนู่นทำนี่แหละนะครับทำไปเรื่อยเปื่อยเลเวลก็ขึ้นเองนะครับซึ่งวิธีลัดๆมันก็มีเนาะแต่ว่าวิธีลัดๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอามาทำเป็นคลิปบอกแล้วกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะเลเวลให้ขึ้นมา 20-30 ไวๆนะครับเนาะ นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับมีค่อนข้างเยอะสัตว์จับก็มีเยอะนะครับโอ้ก็โอเคอะเยอะแยะเต็มไปหมดต้นไม้ก็มีหลากหลายนะครับมีกล้วยมีต้นมะพร้าวโอ้ยสารพัดเลยนะครับมีเยอะจริงๆนะครับในส่วนของพันไม้ต่างๆนะครับ มีโอ้โหคือถ้าให้พี่พูดหมดอะมันพูดไม่หมดนะครับแล้วก็บ้านเนี่ยสามารถขยายได้นะครับแล้วทำให้บ้านใหญ่ขึ้นโตขึ้นได้นะครับตามแต่ในส่วนของการอัปเกรดในส่วนของเจ้าของบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยที่พี่พูดไปด้วยนะครับแล้วก็เห็นเก็บทรายไปด้วยเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าพี่เก็บทรายเนี่ยนะครับก็คือเอาไปอัพบ้านนั่นแหละนะครับอัพบ้านเพื่อให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในบ้านของตัวพี่ได้เนาะนะครับบ้านจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมนะครับโอ้แล้วก็ยังมีไอเทมเวทมนต์นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่ง มีความน่าเล่นเยอะเลยทีเดียวนะครับเนาะ นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับพี่คิดว่าหลักๆเนี่ยการ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ยพี่ก็เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ตรงนะครับเนี่ยมี dungeon ด้วยนะครับ dungeon พิเศษเนี่ยก็จะมีหีบสมบัติเนาะนะครับก็ไปล่าหีบสมบัติอย่างเงี้ยนะก็จะมีไอเทม rare พิเศษนะครับซึ่งใช้ craft อุปกรณ์ระดับยากๆเนี่ยนะครับซึ่งเราจะต้องมาตามหาอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็มีในกล่องเนี่ยนะครับเราก็จะต้องฆ่าไอ้ monster ที่เฝ้าอยู่นะครับเพื่อเอาของในกล่องเนาะนะครับ monster เนี่ยนะครับก็จะมีเลเวลแตกต่างกันไปตามแต่ในส่วนของ dungeon ที่เราเจอนะครับหรือว่าขุมสมบัติที่เราเจอเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้เลเวล20นะครับ เยอะอยู่ไหมก็โอเคนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับในส่วนของเลเวลแล้วเราก็ต้องมาเปิดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะทุบหีบไปนะครับ แบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็มีระบบทำอาหารด้วยนะอาหารเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็คือมันมีสูตรอาหารบางหลายๆอย่างแหละนะครับแบบเนี่ยบาร์บีคิวนะครับเอานู่นเอานี่ไปย่างไฟบ้างอะไรเงี้ยนะครับเนาะบาร์บีคิวแอปเปิลบาร์บีคิวนู่นบาร์บีคิวนี่เนี่ยซึ่งอาหารแต่ละอย่างนะครับมันจะส่งผลนะครับมี buff ต่างๆแตกต่างกันไปด้วยนะครับว่าเนี่ยนะครับ buff แบบนี้เนี่ยนะครับกันหนาวกันร้อนนะครับเนาะเพิ่ม stamina อะไรพวกนี้เนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะกับการกินอาหารของเกมนี้นะครับเนาะ แล้วก็นะครับเป็นการมาพูดถึงประสบการณ์ตรงๆเลยนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมก็พูดไปหมดแล้วเนาะนะครับว่าพื้นฐานมันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ โอเคครับถ้าชอบนะครับกับการออกมาพูดแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่วุฒิด้วยนะครับเนาะวันนี้พี่วุฒิกับการเล่าประสบการณ์ตรงนะครับกับการเล่นเกมแบบนี้เนี่ยต้องขอตัวลากันแล้วนะครับเนาะ โอเคครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะออกมาทำอะไรนะครับเนาะวันนี้พี่วุฒิต้องขอตัวลาแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ